ข้อที่ 25 นะครับ ผลบวกของ1ลบ2บวก3ลบ4บวก5ลบ6บวกไปเรื่อยๆนะครับจนถึง 41 ถามว่าถ้าเกิดเราเอามารวมกันหมดเนี่ยผลลัพธ์จะมีค่าเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับเราจะมีวิธีการมองแบบนี้ มองภาพนะครับ ตัดแบ่งตัวเลขกลุ่มนี้ออกทำไมถึงตัดแบ่งกลุ่มนี้ออก ให้มองภาพตัวเลขนะครับ1ถึง40เนี่ยจะมีตัวเลขทั้งหมดอยู่40ตัวนะครับ40ตัวเนี่ยจะแบ่งเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มเลขคู่กับกลุ่มเลขคี่กลุ่มเลขคี่นะครับเครื่องหมายเป็นบวกเห็นไหมครับ1 3นะครับ5นะครับส่วนกลุ่มเลขคู่2นะครับ4 6 8 10ไปเรื่อยๆจนถึงลบ40แต่เครื่องหมายจะเป็นลบนะครับเพราะฉะนั้น1ถึง40เนี่ยจะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด40ตัวแบ่งเป็นเลขคู่เลขคี่อย่างละเท่าๆกันก็คือ20ตัวโอเคไหมครับเลขคู่20ตัวเลขคี่20ตัวนะครับจากนั้นเราเอานะครับตัวเลขที่เราแบ่งกลุ่มเนี้ยนะครับ มาจับคู่กัน1ลบ2 3ลบ4 5ลบ6เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น1ลบ2เนี่ยจะมีค่าเท่ากับลบ1 3ลบ4ก็มีค่าเท่ากับลบ1จะมีนะครับตัวเลขที่เป็นลบ1เนี่ยทั้งหมดอยู่นะครับจำนวน20ตัวถูกไหมครับจำนวนทั้งหมด20ตัวเพราะฉะนั้นเอามารวมกันทั้งหมดเลยมันก็จะกลายเป็นลบ1นะครับจำนวน20ตัวนะครับเอามาคูณกันถูกไหมนี่คือกลุ่มที่อยู่ในวงเล็บตัวนี้แล้วก็บวกตัวเลขข้างนอกก็คือ41นะครับเพราะฉะนั้นลบ1คูณ20ก็จะได้ลบ20แล้วก็บวกกับ41ก็มองเหมือนกับเป็น41ลบ20นั่นเองคำตอบก็คือเท่าไหร่ครับคำตอบก็คือ21นะครับข้อที่12นะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านกว้าง2นิ้วยาว4นิ้วแต่ถ้าเกิดสมมติว่านะครับถ้าเกิดสมมติว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับด้านกว้าง2นิ้วยาว4นิ้วถ้าด้านกว้างและด้านยาวนะครับเพิ่มขึ้นด้านละ1นิ้วถามว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าจะเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็คือโจทย์นะครับเพราะฉะนั้นเรามองภาพนะครับ รูปเดิมกว้าง2นิ้วยาว4นิ้วนะครับแต่ความกว้างและความยาวเพิ่มขึ้นอย่างละ1นิ้วนะครับรูปใหม่ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ถูกไหมครับ ดังนั้นความกว้างจะกลายเป็น3นิ้วความยาวจะกลายเป็น5นิ้วถามว่า ส่วนที่เพิ่มขึ้นมา ก็คือโซนที่ผมแรเงาให้ตรงนี้นะครับ มีค่ากี่เปอร์เซ็นต์มีค่ากี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับพื้นที่นะครับสี่เหลี่ยมรูปเดิม โอเคไหมครับเพราะฉะนั้น นะครับคำตอบของเราก็จะต้องเอาพื้นที่รูปใหม่ใช่ไหมครับพื้นที่รูปใหม่ก็คือ กว้างคูณยาวถูกไหมครับ อันนี้คือพื้นที่รูปใหม่นะครับลบด้วยพื้นที่รูปเดิมนะครับ พื้นที่รูปเดิมก็คือ กว้างคูณยาวนะครับ แล้วเทียบกับพื้นที่รูปเดิม ได้เท่าไหร่ ก็คูณ100นะครับก้อนนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ3 5 15ลบด้วย248ส่วนด้วย248แล้วก็คูณด้วย100ถูกไหมครับ15ลบ8มีค่าเท่ากับ7ส่วน8แล้วก็คูณด้วย 100% นะครับ7ส่วน8แล้วก็ตั้งหารเอานะครับ นี่นะสลับตัวนะครับ หารไม่ได้ก็ใส่จุดเติม0นะครับ8 8 64ลบเหลือ6นะครับ8 7 56เหลือ4 8 5 40นะครับ ซึ่งก้อนนี้ก็จะกลายเป็น40พอดีเลยถูกไหมครับ ก็หารลงตัวเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 0.875 แล้วก็คูณ100คูณ100เนี่ยก็ทำการเลื่อนจุดเข้าไป2หลักถูกไหมครับ ผมเอาตรงนี้เลยนะครับเลื่อนก็จะมาอยู่ตรงนี้ คำตอบก็คือ87นะครับ จุด75อ๋อ 87.5 นะครับ ทันไหมครับอันนี้ก็เป็นคำตอบ นะครับเพิ่มเติมนะครับ ข้อนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราจำได้7/8เป็น เศษส่วนนะครับ ที่อยู่ในฟอร์มที่น่าจำตัวเลขเศษส่วนทศนิยม เศษส่วนทศนิยมที่เราจะต้องจำนะครับ เศษ1/2ไปเป็นทศนิยมได้ 0.5 นะครับ เศษ1ส่วน4 0.25 เศษ3ส่วน4 0.75 นะครับ เศษ1ส่วน8 0.125 นะครับ เศษ3ส่วน8 0.375 นะครับ เศษ5ส่วน8 0.625 เศษ7ส่วน8 0.875 ชุดนี้เป็นเศษส่วนทศนิยมนะครับที่ควรจะจำไปใช้งาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจำได้นะครับเราก็เอาเลขนี้ไปใช้งาน 0.875 แล้วก็เลื่อนจุดไปด้านหลัง2หลักคำตอบก็จะกลายเป็น 87.5 นะครับ ข้อที่ 14 นะครับ A และ B นะครับมีครนคือ C และหรมก็คือ D โจทย์ถามข้อสรุปใดถูกต้องนะครับ มองภาพนะครับ ในเคสของการเอา 2 คูณเข้าไปกับตัว A เอา 3 คูณเข้าไปกับตัว B นะครับ เพราะฉะนั้นเราหาครนของ 2 กับ 3 ก็คือ 6 ถูกไหมครับ2คูณ3ก็คือ 6 ดังนั้นนะครับ6เนี่ยนะครับ จะถูกคูณเข้าไปกับครนตัวเดิมนะครับ6คูณเข้าไปกับครนตัวเดิม มันจะกลายเป็นครนของตัวใหม่ที่ถูกคูณ2ได้3เข้าไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะครับ ต้องเป็นข้อที่3นะครับ ข้อที่16นะครับพ่อค้าติดราคาตู้เย็นครึ่งหนึ่งสูงกว่าทุน 20% และลดให้ผู้ซื้อนะครับ ด้วยเงินสด 20% ถามว่าถ้าพ่อค้าขายสินค้านี้นะครับด้วยเงินสดจะได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ ถ้าเจอหน้าตาแบบนี้ปั๊บเนี่ยเราสมมุติให้ราคาตู้เย็นเนี่ยเป็น100เลยนะครับ เพราะฉะนั้น เอาราคานะครับสูงกว่าราคาทุน 120% หมายความว่าขายนะครับ ทุน 100นะครับ แล้วบวกเข้าไปกับเปอร์เซ็นต์ที่เป็นกำไรก็คือ 20 แสดงว่าเขาจะตั้งราคาขายในราคา 120 อันนี้เราสมมุติให้ตรงนี้เป็นบาทเลยก็ได้ มองแบบนี้เลย แต่ปรากฏว่าเขาลดไปให้ลูกค้าที่มาซื้อเงินสดเนี่ย 20% แต่ตอนนี้ต้องตั้งตารางตัวทีแล้วนะครับ สมมติว่าราคาตั้งนะครับ เปอร์เซ็นต์บาทนะครับ ตั้ง 100 ลดถูกไหมครับ ลดไป 20% แสดงว่าเขาขายไป เป็นเงินเท่ากับ 80% 80% ของราคาตั้งก็คือ120ตัวนี้ แล้วเรามาดูราคาขาย ได้กำไรหรือขาดทุนเพราะฉะนั้นได้กำไรหรือขาดทุน ดูตรงราคาขายก็ได้เอา x ไปใส่ตรงนี้แล้วเราก็วงเลย มองภาพไหมครับมองภาพออกไหม x ส่วนด้วย80นะครับขวาหารซ้ายเท่ากับขวาหารซ้าย120ส่วนด้วย100 0 0 0 0ใช่ไหมครับถ้าอยู่ข้างเดียวกันนะครับเอา บนตัดล่างถ้าอยู่คนละข้างของเครื่องหมายเท่ากับเอาล่างตัดล่างนะครับแล้วก็ย้ายขึ้นไปคูณเพราะฉะนั้น x นะครับ12 8 96เห็นไหมครับ ในกรณีนี้เนี่ยราคาที่เขาซื้อมา100แต่เวลาขายเนี่ย ขายไปในราคา96ขายไปถูกกว่าราคาที่ซื้อมาแสดงว่าขาดทุนถูกไหมครับ ขาดทุนเท่ากับ100ลบด้วย96ก็คือ 4% นะครับ ข้อที่17นะครับ ลุงของมะลิอายุ36ปีเมื่อ4ปีที่แล้วลุงมีอายุเป็น2เท่าของมะลิ ข้อสรุปเลยถูกต้องเพราะฉะนั้นมีคน2คนนะครับก็คือ ลุงแล้วก็ มะลินะครับ ลุงของ มะลินะครับในปัจจุบันเมื่อ4ปีที่แล้ว นะครับก็ต้องลบออกปัจจุบันอายุ36นะครับเมื่อ4ปีที่แล้วก็เอา36ลบ4 32นะครับ เมื่อ4ปีที่แล้วลุงมีอายุเป็น2เท่าของมะลิเพราะฉะนั้นเอาอายุของลุงเมื่อ4ปีที่แล้วหาร2ถูกไหมครับ แสดงว่าอายุของมะลิเมื่อ4ปีที่แล้วเป็น16ปีแล้วอายุของมะลิในปัจจุบันนะครับ ก็ต้อง บวก4ปีกลับเพราะฉะนั้นมะลิในปัจจุบันจะมีอายุเท่ากับ20ปี โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นไล่เช็คดู ปัจจุบันมะลินะครับ อายุ20ปี นะครับ ข้อนี้ถูก นะครับปัจจุบันอายุของมะลิ14ปีไม่ถูกปัจจุบัน นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นปัจจุบันอายุของมะลิคือ20ปีตอบ ข้อที่1นะครับเพราะฉะนั้นเขียนเป็นแผนผังตัวนี้ออกมานะครับถ้าในอนาคตก็บวกอายุเข้าไปถ้าในอดีตก็ลบอายุออกนะครับ ข้อที่18นะครับ กระดาษแข็งนะครับกว้าง18เซนติเมตรยาว24เซนติเมตร นะครับ เขาตัด มุมออก นะครับ ด้านละ3หมายความว่าตัดแบบนี้เพื่อที่จะเอาพับกล่อง นะครับยาวด้านละ3แล้วเราก็จะทำการ พับตามแนวนี้ โอเคไหมครับ ดังนั้น18นะครับ ความยาวเดิมทั้งหมดเนี่ยจะต้องโดนตัดออก2ข้างถูกไหมครับ ข้างละ3ข้างละ3 18ลบด้วย6ความยาวที่เหลือนะครับตรงนี้ ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ18ลบ6ก็จะเหลือ12นะครับทำนองเดียวกันนะครับ24ความยาวเดิม ก็จะต้องถูกลบออกด้วยอะไรครับ3นะครับสองข้างก็คือถูกลบออกด้วย6 24ลบ6ความยาวที่เหลือตรงนี้ก็จะกลายเป็น18แล้วถ้าเกิดเราเอากล่องนะครับที่เราตัดอะไรครับตัดมุมตัวนี้ออกไปแล้วนะครับ มาพับ นะครับเอามาพับสิ่งที่ได้มันก็จะกลายเป็น กล่องนะครับ หน้าตาประมาณนี้ โอเคไหมครับอันนี้ผมเขียนให้มันเพเยอเพเยอหน่อยนะจะได้ดูง่าย โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราประกอบเข้านะครับความยาวตัวนี้คือ18นะครับ ตัวนี้คือ12ส่วน3จะกลายเป็นความสูงเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นกล่องรูปร่างแบบนี้18 12แล้วก็สูง3นะครับ เพราะฉะนั้นปริมาตรนะครับ V ก็คือ กว้าง คูณยาว คูณสูงนะครับเอา18คูณ12คูณ3นะครับ12 3 36แล้วก็ทดนะครับเอา18คูณ36ซะ6 8 48ใส่8ทด4นะครับ6 1 6บวก4เป็น10 3 8 24ใส่4ทด2 3 1 3ใช่ไหมครับ5ก็จะออกมามีค่าเท่ากับนะครับ6 6 4 8 ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่ว่าโจทย์ต้องการเป็นลูกบาศก์เมตร ลูกบาศก์เซนติเมตรทำเป็นลูกบาศก์เมตรหารด้วย 1 ล้านนะครับ คำตอบก็จะกลายเป็น 0.000648 นะครับ หน่วย ลูกบาศก์เมตรนะครับ เพราะว่า 1 ลูกบาศก์เมตรมี 1 ล้านลูกบาศก์เซน นะครับ เพราะฉะนั้นลูกบาศก์เซนเป็นลูกบาศก์เมตรก็จับหารด้วย 1 ล้าน นะครับ ตัวเลขหลังจุด 6 ตัว แต่ตัวเลขมีแค่ 3 ตัวก็เลยต้องเติมเลข0เข้าไปด้านหน้าตัวเลขอีก 3 ตัว คำตอบก็เลยต้องตอบข้อที่ 1 นะครับ